สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก และท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ท่านที่ศึกษาท่านที่หาข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ผมชื่อกุ้งนะครับ ธีรภัทร เทศทอง รับเช่ารับซื้อวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย แล้วก็มีแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้ ว่าจะ พักขออนุญาตพักการตรวจเช็ควัตถุมงคลไว้สัก ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งแล้วก็ เป็นงานฟรีนะทำแบบ การกุศลให้เพื่อนๆเช็คพระฟรี แต่ว่าตอนนี้ขอพักไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่า งานยุ่งครับ เดี๋ยวเปิดให้เช็คได้เมื่อไหร่แล้วจะมา แจ้งนะครับ ช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งทั้งวันเลย นะครับ อาจจะตอบช้าตอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดให้เช็คได้เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกนะครับ แต่ว่าสำหรับการส่งมาขายส่งมาให้ขายให้ผมอะส่งมาได้เหมือนเดิม ส่งรูปพร้อมราคามาได้เลย วันนี้มีพัสดุมาส่งหลายรายการ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลายรายการมีอะไรบ้างทั้งไปรษณีย์ทั้งเคอรี่นะครับ อ่า มาดูนะครับกล่องแรกของเคอรี่วันนี้เคอรี่มีมากล่องเดียวนะครับ ปกติถ้าท่านส่งก่อนบ่ายสามในต้องอยู่ในภาคเดียวกันด้วยนะ สมมติในภาคกลางก็ภาคกลางเดียวกันเนี้ย สมมติท่านส่งก่อนบ่ายสาม อ่า พัสดุก็จะส่งถึงในวันถัดไป แต่ถ้า ส่ง วัน ที่เลยบ่ายสามแล้วครับ บางทีพัสดุก็จะไม่ถึงวันเดียวจะไม่ถึงจะนานหน่อย อันนี้ อะไรเอ่ยเขียนชื่อ อันนี้ดีมากนะ เขียนชื่อบัญชี เขียนรายละเอียดใส่กล่องมาด้วย อันนี้ดีนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ทำแบบนี้มานะครับ เพราะว่าจำง่าย รู้เลยแกะเรารู้เลยเป็นของใครเป็นอะไร อย่างเงี้ย จะดีจะจะเป็นระบบดีนะครับ ใครมีใครหลายคนถามว่าผมรับเช่าจริงไหม คือที่แกะทุกวันนี้คือรับเช่านะครับ รับเช่ามา มีคอมเมนต์ว่า ซื้อถูกจังเลยซื้ออะไรเลยก็เปิดมาสิครับ เปิดราคาที่ท่านพอใจมาเลย ไม่ใช่มาถามว่าผมรับซื้อเท่าไหร่นะครับ เปิดราคาที่ท่านพอใจมา ถ้ามันถูกไปหรือแพงไปถูกไปเดี๋ยวเพิ่มให้แพงไปเดี๋ยวต่อราคา นะครับ อ่ามาดูที่ข้างในคืออะไรเขียนเลขบัญชีมาแล้ว ไม่มีเหรียญอ๋อไม่ใช่ อยู่ในห่อนี้นะครับ เขียนเลขบัญชีมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจบวิดีโอนี้จะไปจะไปโอนเงินเนี่ยล่นเลย โอ้เหรียญผิวสวยมาก เลขอะไรเนี่ย เหรียญไตรมาสห้าเก้าเนื้อทองแดงลงยาขาวนะครับ แบบนี้อ่าที่รับเช่ามา วันนี้น่าจะจ่ายเป็นหมื่นอยู่เหมือนกัน อ่ะใส่กล่องไว้ก่อน แกะอันไหนไว้ก็ใส่กล่องไว้ นี่มาดูของไปรษณีย์มาเป็นมัดๆแบบนี้เลย มีกี่ชิ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ามาดูชิ้นบนก่อนที่เป็นกล่อง ถ้าเป็นซองแบบนี้ไม่แนะนำเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้ส่งเป็นซองนะครับ มาดูเป็นกล่องแบบนี้ก่อน ค่อนข้าง วันนี้ค่อนข้าง อ่าทำเวลานิดนึงนะครับ อาจจะได้เล่าเรื่องราวได้ไม่มากมายนะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าซื้อจริงไหมลองมีของแท้ลองส่งรูปมาขายครับ แล้วก็เอาราคาที่พอที่ท่านพอใจมานะ แล้วผมไหวเราหาตรงกลางกัน เห็นปุ๊บไหวซื้อทันที อ่านี้อะไรเอ่ย มีสองกล่อง มีสองอันนะครับ อันนี้ส่งมาจาก บางปะอินอยุธยานะครับ ดูซิว่ามีอะไร ผมก็อยากรู้ว่าข้างในคืออะไร นะครับ รับเช่าสำหรับผมคือของถึงปุ๊บผมโอนเงินให้นะ โอนเงินให้ ของถึงแล้วโอนให้ทันทีนะครับ มาดูกล่องแรก เหรียญรวยชนะจนเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ รวยชนะจนเนื้อทองแดงรมดำ ผิวสวยอยู่นะ ในรูปเหมือนไม่สวยแต่ของจริงสวยนะเออในรูปเหมือนไม่สวยแต่ของจริงดูสวยนะครับ เลขสามหลัก ทองแดงรมดำชนะจนก็ได้รับความนิยมเพราะว่า อะไรก็รู้ๆอยู่คือทำรูปทรงคล้ายๆกับ ชนะจนปีห้าหกนะครับ แต่นี่เป็นรวยชนะจนปีหกสองมาในกล่องแบบนี้ อีกอันนึง อีกอันนึงกล่องนี้มีสองชิ้นนะครับ มาดูอีกอันหนึ่งคืออะไร อีกอันหนึ่งคือรวยเมตตา กะไหล อ่าจบวิดีโอนี้เดี๋ยวจะไปโทรหาเจ้าของพระแล้วก็โอนเงินให้นะครับ รวยเมตตาบารมีอ่ามาคุยก่อน ออกโดยมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาสีเขียว อ่า ทั้งหมดนี้ ยังไม่ได้โอนเงินให้เจ้าของพระเดี๋ยวเราจบวิดีโอนี้เราจะไปจัดการโอนเงินให้กับเจ้าของพระกันนะครับ กล่อง ต่อมาเป็นกล่องนะครับ อ่าอันนี้หนักนะเอออันนี้หนักคืออะไรอ่ะ อันนี้หนักเลยอ่ะเดี๋ยวดูน้ำหนักหน้ากล่องเขาเขียนไว้ เท่าไหร่สี่ขีดอะครับครึ่งโลเกือบครึ่งโลคืออะไร เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะรหัสไปรษณีย์ชัดเจนอันนี้ส่งมาจาก สมุทรสาครจำได้แล้ว อันนี้คุณอภิชาตินะครับคุณอภิชาติอันนี้หลายรายการแล้วตกลงไว้กล่องเนี้ย ถ้าคุณอภิชาติดูอยู่นะจะยิ้มเลยเพราะว่ากล่องถึงผมแล้ว กล่องเนี้ย ผมว่า หมื่นห้า เกือบเกือบห้าหมื่นมั้งเอาประมาณนะประมาณไว้ก่อนเกือบเกือบห้าหมื่นนะครับกล่องนี้ อ่าเกือบเกือบห้าหมื่นนะครับ คุณอภิชาตินะครับกล่องนี้คุณอภิชาติ อ่า มาดูซิว่าข้างในคืออะไรที่ผมโม้ไว้ว่าเกือบเกือบห้าหมื่นเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดากล่องเนี้ย ไม่ธรรมดา ใครที่เข้ามาดูใหม่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ อ่า มา เรียบร้อยแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะกล่องดูดิกล่องมูลค่า ห้าหมื่น เขาจะห่อมาแบบไหน เป็นไงครับ สมราคาไหมครับ มาดูอันแรกเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลย มาดูอันแรกเลยนะครับ ในกล่องนี้แกะให้ดูเห็นๆกันเลย อือหือ อือหือ เหนียวแน่นมาก เทปห้าหมื่นนี่มันแพงอยู่นะ <laughs> เทปที่แพ็คในกล่องห้าหมื่นนี่ดูแบบ ค่อนข้าง หรือเกินห้าหมื่นไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปบวกลบคูณหารก่อน อือหือ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ อันนี้เหรียญรวยชนะจน เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง อ้าวมีมีอย่างละสองเหรอ ไม่ใช่สิ มันควรจะมีสามอ๋อ อยู่ในนี้หรือเปล่า อ่า มีสอง อันนี้คือเนื้อทองทิพย์เหรียญที่หนึ่ง ทองทิพย์เหรียญที่สองอ่า แกะแล้วยังเหลือแพ็คล่างอีกนะครับ คุณ อภิชาตินะ คุณอภิชาติเป็นคนที่เคยเช่าจากผมไปนะครับ แล้วก็วันนี้มาเปลี่ยนสลับหน้าที่กันแล้ว คุณอภิชาติขายให้ผม ผมเป็นคนซื้อคุณอภิชาติ บ้างนะครับ สลับหน้าที่กัน แล้วคุณอภิชาติเขาไว้ใจผมนะ เขา เขาส่งมาหาผมก่อน แล้วก็ ก็ให้ผมโอนเงินให้ทีหลังตามระบบอะครับ ที่ผมรับเช่านะ ไตรมาสห้าเก้าทองทิพย์ เหมือนกัน ไตรมาสห้าเก้าทองทิพย์สองเหรียญ โอ้ใจสั่นแบบ จบวิดีโอนี้จะมีเงินจ่ายเขาไหมเนี่ย รวยปลดหนี้มาดูเหรียญนี้กัน เหรียญนี้มีคนทำถึงเยอะมาก รวยปลดหนี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับ รูปทรงเหมือนรวยพันล้าน ใส่กรอบรวยพันล้านได้ รูปทรงเหมือนรวยพันล้านนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ อันนี้นานๆที่จะเจอไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหมดนะครับ เหรียญรวยปลดหนี้ อ่า เจอแล้วอันนี้เหรียญ รวยชนะจนเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหมือนกันเหมือนกัน ไม่ต้องแกะให้ดูนะ เหมือนกัน นี่ อ่า เหมือนชนะจนนั่นแหละครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไตรมาสห้าเก้าเนื้อปากก้า สุดท้ายนี้ แถมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมคุณอภิชาติแถมให้ผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ไตรมาสห้าเก้าเนื้อ ยาขาว บางคน ไม่เข้าใจเอาผมรับเช่าแบบ อันนี้หรือเปล่า เอาของมาวนหรือเปล่า เอามาดูมาดู นี่ก็ยังอยู่ เห็นไหม อืม ที่รับเช่ามา อ่า จำได้จำได้อันไหนแกะแล้วเดี๋ยวใส่กล่องไว้เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปโทรหาเบอร์หน้ากล่องตามเจ้าของพระนะครับ ดูสิกล่องนี้ กล่องนี้เอ่อ หลายหมื่น คิดก่อนเดี๋ยวผมคิดในใจก่อน สามห้า ห้า จริงๆเกือบห้าหมื่นจริงๆกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับเกือบห้าหมื่นจริงๆนะครับ ขาดนิดเดียวครับบอกเลยขาดนิดเดียวเพื่อเผลอเกิน อ่ะ กล่องนี้ เรียบร้อยไป เหลืออีกสามนะครับเหลืออีกสาม เหลืออีกสามชิ้นอันนี้ใส่ซองแบบนี้ ไม่แนะนำให้ใส่ซองนะครับเพราะว่า เสียหายง่าย ทำให้ บางทีซองขาด พัสดุหายนะครับไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ อ่ะมาดูซิข้างในคืออะไรตัดเลยนะตัดซองเลย โอ้ ใจหายแวบเลย คิดว่า ตัดโดนผ้ายันแล้ว ผ้ายัน รวยพันล้านอ่ะนี่นี่นี่เขียนชื่อเฟซเขียนอันนี้ใส่มาโอเคแบบนี้ดีนะครับ ไอ้แบบนี้ดีอ่ะให้ดูซิแกะยังไงโอ้ใจหายถ้าตัดโดนผ้ายันเมื่อกี้ผม ไม่รู้จะซ่อมยังไงเลยนะ ผ้ายันรวยพันล้านมาแกะให้ดูซะหน่อย ก็ยังใหม่อยู่นะ ใช่ไหมดูไม่ผิดใช่ไหม รวยพันล้านใช่ไหม สีชมพูแบบเนี้ย ผ้ายันรวยพันล้านนะครับ อืม ดูสิสวยนะ สองห้าห้าห้าอ่านี่ไงเขียนว่าสองห้าห้าห้า ผ้ายันรวยพันล้านสีชมพู นะครับ ผ้ายันรวยพันล้านผ้ายันไม่ค่อยได้เห็นนะไม่รู้ไปไหนหมด ผ้ายันพันล้าน เป็นอะไรที่ โอเคน่าเก็บอีกหนึ่งรายการนะครับ ผ้ายันรวยพันล้านสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือวาระเดียวกับรุ่นรวยพันล้านนะครับ รุ่นรวยพันล้านนั่นแหละ แต่นี้สร้างเป็นผ้ายัน ปลุกเสกพร้อมกันทุกอย่างพร้อมกันนี่ยังอยู่หลักพันอยู่ใครไม่ไหว แต่ว่าถึงมันไม่แพงแต่มันก็หาไม่ได้แล้วครับ ไม่แพงแต่หาไม่ได้แล้ว อันนี้ใส่ซองมาเหมือนกันไม่แนะนำให้ใส่ซองนะบอกแล้ว นะครับ วันนี้ใครอยากพูดคุยอะไรกันมีประเด็นอะไรก็มา คอมเมนต์ไว้ได้นะครับคอมเมนต์สร้างสรรค์นะบางคนคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ก็ ก็แล้วแต่คุณ บางคนคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ก็ผมสนใจแต่เพื่อนๆที่ ที่ที่คอมเมนต์สร้างสรรค์สุภาพอย่างเงี้ย ดีกว่านะครับ ไปสนใจคนพวกนี้มันมันไม่ใช่ครับบางคนมาคอมเมนต์ว่าผมซื้อจริงหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกองเนี้ยไม่รู้ถึงเป็นแสนไหมนะครับที่ซื้อวันนี้นะ ซื้อวันนี้นะผมเริ่มซื้อดุเดือดขึ้นทุกวันแหละ นะครับด้วยความที่ชอบด้วยนะครับแล้วเห็นเพื่อนๆมาแบ่งปันบางคนมาแบ่งปันแต่ว่า ส่งมาปุ๊บพระเล่นสองสามพระเล่นหลักร้อยพระหลักร้อยตีไป เจ็ดพันอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ตอบไป เพราะว่าอะไรบางทีก็ตอบตอบว่าอ่ายังยังยังตลาดยังเล่นไม่ถึงนะครับกล่องนี้ที่แกะเมื่อกี้ ส่งมาจากสมุทรปราการ อันนี้เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ เหรียญมังกรคู่เนื้อ กระไหลทองลงยาสีแดงนะครับกระไหลทองลงยาสีแดง นี้ตกลงเจ้าของพาไว้ก็แพงอยู่เป็นพันแล้วนี้เลขสองตัวด้วย มังกรคู่ รวยรับทรัพย์สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญมังกรคู่ลงยาทุกอ่าวันนี้ทุกรายการนะ ได้แต่ของสวยๆมานะครับได้แต่ของสวยๆมาทั้งนั้นเลย เอามาดูอันนี้ กล่องใหญ่ที่สุดเลยคืออะไร กล่องใหญ่ที่สุดเลยนะอันเนี้ย กล่องใหญ่สุดเลยมาดูซิว่ากล่องใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีอะไรเด็ดไหมอย่างกล่องเมื่อกี้เด็ดมากเลยกล่อง กล่องที่ผมบอกมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น ไม่ก็เกินนะครับ มาดูกล่องใหญ่ดูซิว่า แพ็คอะไรมาเต็มปิบเลยแบบนี้ อืม อ้าว ใครโทรมาเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตทำงานก่อน อ่า เก็บกล่องไว้ใส่พระดูซิว่านี่แพ็คอะไรมา ครับ อ่าตัดดูกันไปเลย กล่องนี้มูลค่าประมาณ สาม เกินเกินสามหมื่นอะ เกินนะครับเกิน อ่า หลายหลายชิ้นหลายชิ้นหลายชิ้น เป็นจำได้นะจำได้แล้วเห็นเห็นลางๆอย่างนี้จำได้แล้วว่าเป็นอะไรรู้ไหม เป็นเหรียญรวยเงินรวยทองนะครับ แพ็คมาดีมากทุกชิ้นเลย แพ็คมาดีทุกชิ้นเลยแบบนี้เป็นแบบนี้ เหรียญรวยเงินรวยทองสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีเดียวกับชนะจน นะครับปีเดียวกับชนะจน สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อแต่ราคายังไม่แพง ยังอยู่ในราคา หลักพันนะครับ ไม่ถึง ห้าพัน แต่ว่าเชื่อเถอะ หมดจากมือนี่น่าจะแพง นะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินเมื่อกี้เป็นสีแดง นะครับ เหรียญรวยเงินรวยทองนะอ่าอันอื่นก็มันเหมือนกันครับมันเหมือนกันแพ็คมาเหมือนกัน แพ็คมายังไงเนี่ยแน่นมากเลยอ่าเนี่ยแพ็คมาเหมือนกัน แบบนี้สีแดง มีจำนวนประมาณสิบสามเหรียญในนี้นะครับในนี้เดี๋ยวไว้โพสต์แบ่งปันที่หน้า เฟซบุ๊ก นะครับแล้วช่วงนี้ อยากของดการสอบถามแท้ปลอมก่อนแต่ว่ายังรับเช่าเหมือนเดิมสอบถามแท้ปลอมของงดไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แชทข้อความเยอะมากจนไม่มีเวลา ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวไว้ผมเคลียร์ เวลาให้ว่างก่อนแล้วเราจะมากลับมาเช็คแท้ปลอมกันเหมือนเดิมงดชั่วคราวไม่ได้งดตลอดไปนะงดแค่ชั่วคราวอ่ะ ตรงนี้ อ่ากล้องนี้นะครับ เรียบร้อย มีเพื่อนๆมีเพื่อนคนหนึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอการเปรียบเทียบเหรียญไตรมาสห้าเก้าเนื้อทองแดงลงยาขาว มาทำให้ดูแท้ปลอมเพราะว่ามีเพื่อนๆผมที่ติดตามอะครับใจดีส่งเหรียญมาให้เขาเช่ามาแล้วเป็นเหรียญปลอมเขาเขาก็เลยอยากให้การที่เขาโดนหลอกเนี่ย ทำให้คนอื่นไม่โดนหลอกก็คือส่งเหรียญนั้นมาเป็นความรู้ให้ผมทำเป็นวิดีโอต่อไปนะครับอันนี้ดีมากชื่นชมนะครับใครมีตัวอย่างเหรียญปลอมอยากส่งมาหาผมส่งมาได้เลย นะครับแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสจะทำเป็นวิดีโอให้เดี๋ยวติดตามไว้นะครับคราวหน้ามีแน่นอน การเปรียบเทียบเหรียญไตรมาสห้าเก้าเนื้อทองแดงลงยาขาวแบบที่ผมรับเช่ามาสองเหรียญมาดูแท้ปลอมกันจะได้ไม่ โดนหลอกจะได้ไม่เป็นเหยื่อนะครับ สำหรับวันนี้มีอะไรจะพูดอีกนะคุยกัน วัดซึกเปิดจองไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในมือมือขายหลายๆคนแล้วแต่ที่ผมไม่มีนะครับไม่ได้ก็เข้ามาเลยนะฮะ ก็ขอบคุณนะขอบคุณเนี่ยรายการที่ทุกๆท่านส่งมาเนี่ยเป็นรายการที่ ยังไม่ได้โอนเงินนะครับเดี๋ยวเนี่ยจบวันนี้จะไปโอนเงินให้นะครับวันนี้นะวันนี้ก็มีประมาณนี้ประมาณหลายๆกล้องนี้นะครับใครที่อยากให้พูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้อยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมยินดีตอบให้นะครับส่วน การเช็คแท้ปลอมช่วงนี้ของงดไว้ก่อนนะของงดการเช็คแท้ปลอมไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ มีเวลาส่วนตัวทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมีเวลาว่างเมื่อไหร่จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ กลับมา ตรวจเช็คให้เหมือนเดิม แต่การรับเช่ายังรับเช่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไปจัดการโอนเงินให้เจ้าของพระชุดนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมนะ ใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยของแท้ส่งมาขายได้ผม ได้ที่ผมที่ Facebook นะครับ ที่เพจก็ได้ที่ Facebook ก็ได้ ใครที่ มีและมั่นใจว่าแท้ส่งรูปพร้อมราคามาเลยนะครับ ไม่ต้องถามผมว่ารับเช่าเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่คุณอยากได้เท่าไหร่คุณพิมพ์มาเลยนะครับ ไหวเดี๋ยวผมสู้เองนะครับ ไม่ไหวเดี๋ยวก็ต่อรองกันไป อยากให้คุณเป็นคนกำหนดราคามาก่อนจะได้มีหัวเรื่องพูดคุยกัน ไม่ใช่มาถามผมว่ารับเช่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้งช่องทางต่างๆ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ
โปรดช่วย นำทาง